เอ ไอ เอ ประเทศไทยได้รับรางวัล Marketeer ปีที่ สิบสาม นะคะ รางวัลนี้แสดงถึงความไว้วางใจของผู้บริโภคในประเทศไทยที่โหวตคะแนนให้ เอ ไอ เอ เป็นแบรนด์ที่น่าไว้วางใจและน่าเชื่อถือที่สุด เป็นรางวัลที่เราภูมิใจมากค่ะ ซึ่งตรงกับพันธกิจของเรานะคะ เมื่อล่าสุดเนี่ยค่ะ เรามีพันธสัญญามาใหม่ที่เรียกว่า เอ ไอ เอ One Billion เพราะเราอยากให้คนในเอเชียแปซิฟิกมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน มีสุขภาพที่ดีขึ้นภายในปี สองห้าเจ็ดสาม นะคะ เรามีคำมั่นสัญญา Healthier Longer Better Life เราต้องทำทุกวิถีทางที่จะช่วยผลักดันให้ Commitment นี้เป็นความจริงได้ค่ะ ค่ะ ต้องเรียกได้ว่าผลประกอบการของกลุ่ม เอ ไอ เอ นะคะ ในไตรมาสแรกเนี่ยสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยค่ะ เรามียอดธุรกิจใหม่สูงถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สร้างความแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นทางด้านประกันด้านสุขภาพ ประกันทางด้านโรคร้ายแรงเป็นอย่างมากเลย แล้วในประเทศไทยเองเราก็มีการเติบโตอย่างแข็งแกร่งมากเลย ไม่ว่าจะเป็นการขายประกันแบบดั้งเดิม หรือการขายประกันแบบทางด้าน Unit Link ค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้คนให้ความสำคัญกับประกันสุขภาพและประกันโรคร้ายแรงอย่างมากเลย ทำให้ เอ ไอ เอ เราได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ เป็นการควบรวมของผลิตภัณฑ์ยอดขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ เป็นประกันที่รวบรวมไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพ การลงทุนตลอดจนโรคร้ายแรง เรียกว่าประกันครบจบเดียวเลยค่ะ ชื่อว่า เอ ไอ เอ Vitality Unit Link นะคะ โดยเรามีพรีเซนเตอร์เป็นคุณหมากปริญเข้ามาถ่ายทำหนังโฆษณาตัวนี้ ทำให้ทุกคนสามารถสนุกกับทุกคอนเทนต์ของชีวิต หลังจากที่เราเริ่ม launch ไปนะคะ เสียงตอบรับดีมากเลยค่ะ เรียกว่าเป็นรูปแบบใหม่ของวงการประกันภัยในประเทศไทยเลยค่ะ เอ ไอ เอ เรามีผลิตภัณฑ์มากมายนะคะ ในการดูแลลูกค้าในทุก segment เลย ผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฮไลท์ของ Health ตลอดกาลเลยคือ เอ ไอ เอ Health Happy เหมาเบิ้ลคุ้ม เป็นประกันที่ให้การดูแลสูงสุดถึง ยี่สิบห้า ล้านบาท ดูแลตั้งแต่คุณเจ็บป่วยเล็กน้อยจนถึงเจ็บป่วยรักษาตัว รวมถึงเป็นโรคร้ายแรงด้วยค่ะ และล่าสุดนะคะ เราได้ออกแบบประกันที่สำหรับคนที่ยังไม่เคยมีประกัน แต่อยากจะลองซื้อประกันสุขภาพ และคิดว่าประกันสุขภาพเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่ไม่สามารถจ่ายในราคาสูงได้ เราเลยออกประกันรุ่นใหม่ชื่อว่า เอ ไอ เอ Health Saver คุ้มกว่าที่เคยเจอ Saver ทั่วไทยนะคะ เป็นประกันที่จ่ายเหมาสูงสุดที่ ห้าแสน บาท มีคุณไมค์ภัทรเดชมาเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งเรียกได้ว่าตอบรับดีมากๆ จากการทำ survey จากลูกค้าที่ไม่สบายเป็นโรคร้ายแรงแล้วเนี่ย เมื่อก่อนประกันสุขภาพแบบเก่า โรคร้ายแรงแบบเก่าเนี่ย จ่ายเจอแล้วจบกันไปเลย การออกแบบประกันรูปแบบใหม่ชื่อ เอ ไอ เอ Multipay ซี ไอ ซึ่งเป็นประกันที่สามารถดูแลคุณถ้าคุณเป็นโรคร้ายแรงจ่ายถึง สิบเอ็ด ครั้งค่ะ เรียกได้ว่าตัวเนี้ยออกมาตอบรับและกระแสดีมากๆเลยค่ะ อุตสาหกรรมประกันเนี่ยร้อนแรงมากเลยค่ะ ที่จะต้องการผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคในทุก segment โรคระบาดโควิดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลย ต้องเรียกว่าเป็นแรงกระตุ้นให้คนให้ความสำคัญด้านสุขภาพ อีกอย่างหนึ่งคือค่ารักษาพยาบาลสูงขึ้นทุกปี การที่มีประกันชีวิตจึงเป็นเรื่องสำคัญกับทุกๆคน เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการดูแลลูกค้านะคะ เรามีตัวแทนที่ดูแลลูกค้ามากกว่า ห้าหมื่น คน และมีตัวแทนที่ติดคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที มากถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบ คนนะคะ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ตัวแทนในปีนี้ถึง ห้าพัน คน และเรามีตัวแทนที่มี ไอ ซี License มากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คนในการดูแลลูกค้าในผลิตภัณฑ์ Unit Link ค่ะ เรามีโครงการ เอ ไอ เอ Healthier School ซึ่งเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจมากเลยค่ะ โครงการ เอ ไอ เอ Healthier School เนี่ยเป็นโครงการที่เราทำมาเป็นปีที่สองแล้ว เป็นการสร้างพฤติกรรมใหม่ของนักเรียน และคุณครูในโรงเรียนให้มีสุขภาพดีทั้งสี่ด้าน ล่าสุดโครงการ เอ ไอ เอ Healthier School สอง เราได้มีการมอบรางวัลให้กับโรงเรียนที่ชนะเลิศ โดยมีโรงเรียนเข้าร่วมถึง หกร้อยสิบแปด โรงเรียนนะคะ แล้วโรงเรียนที่ชนะเลิศถึง ยี่สิบหก โรงเรียน ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับมัธยมระดับประถม เป็นจังหวัดเดียวกันคือจังหวัดตาก เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของเราคนไทยเลยนะคะ เราได้มีการนำส่งโรงเรียนนี้ไปแข่งขันของภูมิภาคด้วยค่ะ เอ ไอ เอ ขอประชาสัมพันธ์โครงการ เอ ไอ เอ Healthier School สาม นะคะ ซึ่งเราจะเปิดภายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ อยากเรียนเชิญโรงเรียนทุกโรงเรียนเข้ามาร่วมแข่งขันกับโครงการ เอ ไอ เอ Healthier School นะคะ ได้รับสื่อการเรียนการสอนฟรีนะคะ และนำสื่อการเรียนการสอนไปใช้ในการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน คุณครูในโรงเรียน ตลอดจนพนักงานในโรงเรียนนะคะ เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น แคมเปญการตลาดของปีนี้นะคะ ล่าสุดเรามีการ launch แคมเปญใหม่ชื่อ Rethink Healthy เมื่อก่อนคนที่ดูแลสุขภาพเนี่ยต้องคิดว่าต้องออกกำลังกายอย่างหนัก ทานอาหารคลีนนะคะ คนที่ห่างไกลจากเรื่องนี้ก็จะรู้สึกว่าฉันไม่ใช่คนกลุ่มนั้น คนสามารถมีสุขภาพที่ดีในแบบของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเป็น hardcore ไม่จำเป็นต้องหุ่นดี แต่ว่าอย่างน้อยคุณปรับชีวิตของคุณปรับเปลี่ยนในความรู้สึกของคุณ ให้คุณมีสุขภาพดีขึ้น ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ และมีความสุขในแต่ละวันของคุณ ซึ่งเราหวังว่าแคมเปญนี้จะ success แล้วก็จะสามารถช่วยให้คนมากกว่าพันล้านคนมีสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้น ค่ะ ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศนะคะ ที่มอบรางวัล Marketeer Number One Brand Thailand ให้กับเราติดต่อกันมาเป็นเวลา สิบสาม ปีแล้วนะคะ เรามุ่งมั่นสัญญาที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์และการบริการที่ดีอย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้น ภายใต้คำมั่นสัญญา Healthier Longer Better Life ค่ะ